สวัสดีครับ Intrend Design นะครับ วันนี้ขอนำเสนองานป้ายนีออนเฟกนะครับ ตัวนี้ช่วงนี้ก็เป็นที่ฮิตกันเหลือเกินเลยป้ายแบบนี้นะครับ เป็นไส้นีออนนะครับ เป็นนีออนเฟกตัวนี้จริงๆแล้วติดเนี่ยก็คือต้องติดภายในติดภายนอกไม่ได้นะครับ แต่เราก็มีวิธีทำให้มันติดภายนอกได้บังคับให้มันติดด้านนอกตากแดดตากฝนนะครับ ขั้นตอนของเราเป็นยังไงบ้าง ตามมาดูเลยนะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ ทีมงานของเราก็นั่งบัดกรีสายไฟนะครับ เราก็ตัดเป็นเส้นๆนะครับ อันนี้คือเป็นแบบหน้าร้านของเรา ที่เราจะทดลองทำป้ายติดหน้าร้านเรานะครับ เส้นแต่ละเส้นเนี่ยคือเราตัดเนี่ย ตัดเสร็จปุ๊บก็ต้องมาบัดกรีสายไฟนะครับ แล้วก็ติดลงบนพื้นผิวนะครับ ตามรูปนี้นะครับ เนี่ยรูปนี้เลย นะสายไฟเราก็จะออกด้านล่างไป ส่วนด้านบนเราก็จะเอาซิลิโคนอ่ะ อุดด้านบนไปนะครับ ให้น้ำมันไม่เข้านะครับ ตัวนี้คือขั้นตอนในการเตรียมงานนะครับ ก็จะมีป้ายด้านนี้เจ้าเก่าวงเวียน22นะจ๊ะนะครับ เดี๋ยวประกอบเสร็จแล้วเป็นยังไงก็มาดูกันนะครับขั้นตอนต่อไปก็ จะเป็นขั้นตอนในการ test ไฟนะครับ ติดเสร็จแล้วก็ จะเปิด test นะครับ บางจุดว่าติดหรือไม่ติดสวยหรือไม่สวยนะครับอันนี้เป็นสีชมพู อันนี้ก็เป็นสีเหลือง สีเหลืองอมเขียวหน่อยๆนะครับ อันนี้ขั้นตอนในการ test เราเนี่ยคือไฟตัวนี้น่าจะมีปัญหาเราก็ test ก่อนนะครับเป็นยังไงช่างมันเป็นยังไงมันมีปัญหายังไง
มันมีปัญหาครับมันมีปัญหาตอนที่ช่วงเราดัดครับช่วงเราดัดเนี่ยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราไม่ test เนี่ยมันจะมีปัญหาหน้างานแน่นอนเพราะฉะนั้นก่อนจะเอาไปติดตั้งนะครับเราต้อง test ดูก่อนนะครับเพราะพวกนี้อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการงอพองอปุ๊บเนี่ยมันเป็นสายแพร มันดัดงอได้มันก็อาจทำให้ช่วงต่อเนี่ยมันหักไปนะครับ มันเลยทำให้ไม่ติดต้องรีบแก้ไข
เอาให้เห็นหน้าช่างด้วยโอ้หน้าช่างหล่อเหลาขนาดนี้ไหนโชว์หน้าหน่อยดิ เอายิ้มหน่อยยิ้มหน่อย <laughs> โอเคมาคุยกันตรงนี้ทีเมื่อกี้ไม่ได้คุยกันตรงนี้ตอนนี้บัตรกียังไงไหนถามมาหน่อยสิบัตรกียังไงช่างปุ๊
ครับผม ตอนนี้กำลังบักกีสายไฟครับ
บัตรกี
เพื่อจะเก็บสายแล้วก็มาบักกีต่อตัวไฟของงานเรานะครับ เราจะร้อยสายเก็บไว้นะครับไม่โชว์สายครับ จะโชว์แต่งานนะครับ
โอเค งั้นก็เดี๋ยวยังไงตอนขั้นตอนกำลังจะติดตั้งผมจะถ่ายคลิปวิดีโอต่อเนื่องกันไปนะครับรอสักครู่นะครับ